วันนี้นะจะมาแบ่งปันสูตรนะคะ น้ำเชื่อมไว้สำหรับชงน้ำต่างๆนะ พอดีวันนี้นะคะ น้ำเชื่อมที่เคยซื้อหมดก็เลย ลองทำเป็นสูตรนี้ดูนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายทั้งหมด 250 กรัมนะคะ ต่อโซดา 1 ขวดค่ะ เริ่มแรกเราก็ทำการชั่งน้ำตาลนะคะ 250 กรัมนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาถ่ายใส่แก้วใบใหญ่นะคะ เทน้ำตาลลงไปก่อนเลย เรียบร้อยแล้วเราก็เปิดโซดานะคะ เทลงไปเลยค่ะ ทั้งหมดเลย พอเทเสร็จแล้วนะ เราก็ใช้ช้อนนะคะ ทำการผสมให้เข้ากันนะคะ นี่คนแบบนี้เลย พอเราคนพอที่จะให้น้ำโซดากับน้ำตาลเข้ากันนะคะ เราก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ 10 นาทีจ้า แล้วเราก็มาคนกันใหม่นะ ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็มาทำการคนนะคะ ผสมให้น้ำตาลกับโซดานะคะ ละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลย มันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เราก็ต้อง นี่ค่ะ นี่ขนาดทิ้งไว้ 10 นาทีแล้วนะคะ น้ำตาลยังเป็นเม็ดอยู่เลยนะ ให้เพื่อนๆนะคะ ค่อยๆคนแบบนี้ คนไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้นะคะก็ยังไม่ละลายนะ เราก็ทำการคนไปต่อไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเป็นน้ำเชื่อมนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน มันค่อนข้างที่จะคนยากหน่อยนะคะ นี่เราทำการคนไป ถึงตอนนี้แล้วนะคะ ก็ ยังไม่ละลาย ดีมากนะ นี่ยังเป็นเม็ดๆอยู่เลยนะคะ คนไปเรื่อยๆเลย คนจนเมื่อยมือค่ะ <laughs> แต่ว่าสูตรนี้ประหยัดจริงๆนะ เราใช้น้ำตาลแค่ 250 กรัมเอง แล้วก็โซดา 1 ขวดก็ตกอยู่ประมาณ 10 กว่าบาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คนๆๆ ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมา ทำการนะคะ เทใส่ขวดให้เรียบร้อย แต่ตอนนี้ยังนะ คนไปก่อน นี่พอเราลองเทสเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการกรอกใส่ขวดนะคะ ก็จะใช้ขวดเดิมที่ใช้อยู่เลย ของที่ร้านนะ นี่ค่ะ เราก็เทใส่ขวดเลยค่ะ อันนี้ก็จะได้เต็มขวดอันนี้เลยนะคะ ประมาณ 750 ml ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้แล้วค่ะ เป็นน้ำเชื่อมนะคะ สูตรประหยัดและลดต้นทุนจ้า